สวัสดี วันนี้ออกมาขับรถเล่นแหละ อยากจะไปขับรถเล่น อืมวันนี้วันนี้รถเยอะมาก ต้องไปดูสายเขตแปด หืม อะไรอยู่
ไหนโลกโซเชียล
ไปไหม
โซเชียล
วันน้องน้องเตยก็ไป น้องเตย สวัสดีก่อนทักทายก่อน ทักทายก่อน เขาไม่เล่นกับเรา
โดยเอาเลย
อ้าวน้องก้อย จัด
จ้า
สวัสดี
เนี่ยจะแปดเดือนแล้วจ้าก็จะคลอดในเมืองเลย
ไม่เอาก่อนไม่เอาไม่เอา สวัสดีก่อน
สวัสดีจ้า
สวัสดีก่อน ย่อเขาด้วย
อีมี่นี่
เอาย่อเขาด้วย
ค่ะ
เฮ้ยคนดอ เอาคุยเร็ว
เนี่ยไม่นานแล้วจ้ะเกิดแล้วนะ เนี่ยยิกยิกไปยิกมาจากโคตรเลย
มันจะมันมันจะคลอดในฝูงรถวิ่ง
จ้า
อืม เราดูนะ เราดูคลิปน้องก้อยคลอดนะ
เออถ้าเก็บไปตรงไหนที่ก็มุงมุงตาตรงนั้นเลยจ้ะทำคลอดอยู่ แล้วถ้าเก็บไปตรงไหนที่ก็มุงกันก็ตรงนั้นก็กำลังทำคลอดอยู่จ้ะ ชื่อชื่อได้ดีเนาะลูกฉัน
ชิปมาเต็งตึงจ้า
อ่าเรียบร้อยพี่มี่
บ๊ายบาย